นี่ก็จะเป็นหลักๆนะสำหรับทริปวันที่3ผมบอกเลยว่ารถผมเนี่ยตอให้ฝนตกผมก็แบบดูสดครับเพื่อนๆนี่ดูๆดูๆเพื่อนๆดูครับดูสดครับคือผมบอกเลยนะครับว่ารถของผมเนี่ยเป็นระบบออโตเมติกนะครับคือฝนตกเนี่ยพร้อมดูดน้าเข้าไปนะครับ คือผมบอกแล้วรถผมเนี่ยมันเป็นระบบดูดสดนะครับคือผมเนี่ยผมพูดตรงๆนะว่าตอ้ฝนตกแค่ไหนเนี่ยผมก็ไม่กลัวเลยนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยครับวันนี้นะครับก็เป็นรถทั้ง2คันของเรามารวมกันแล้วแต่จริงๆเนี่ยคือผมก็ อยากจะถ่ายรูปให้เพื่อนเพื่อนดูนะครับคลิปนี้เป็นคลิปถ่ายรูปด้วยแต่ผมเนี่ยไม่ได้ลงไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยครับผมโดนกอกคักแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะบอกแล้วว่ากล้องตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เราถ่ายรูปแล้วก็เราเ็าเรียกว่าพอเราถ่ายรูปเสร็จไหมเราตัดแต่งรูปเนี่ยรูปจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับเรีดูว่านี่มาดูสภาพรถนะครับสภาพรถนะครับก็คืออ่านี่นะครับก็คือสภาพรถนะครับคือเป็นคาบเป็นคาบ ลองดูดิรถผมนะอย่าดานะรถผมรถผมจะมไม้รถผมอ่ะล้อหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือเราไม่ได้ลงไม่ได้ล้างอะไรเลยนะครับก็คือขึ้นสนิมขึ้นสนิม,ข,นนมข้าวปเยนยะไรบเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านี่ผมให้ดูโฟกัสแบบชัดๆก่อนนะครับก็คือจะเป็นประมาณนี้ยางเลยมันก็ยังใหม่นะยางใหม่ส่วนมากก็จะถ่ายรูปสวยแล้วก็สาภาพโดยรวมนะครับก็จะกางกลางๆ,ๆ,ๆนิดนึงนะครับเรียกได้ว่าอันนะครับผมแล้วก็สาภาพ เราโซนิกจะ,จะเป็นสภาพลายๆเพราะว่าเราไม่ได้เก็บสภาพไปเลยใคยอยากให้ผมจัดชุดสีใหม่ก็คอมเมนต์มาได้นะเพราะถ้าเกิดเราจัดชุดสีใหม่เนี่ยก็อาจจะเป็นอีพีต่อๆไปแล้วกันนะเ,ะเพื่อนเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นแบบยังไงเขาเรียกว่าสบายๆไงชิลๆนะครับไม่ต้องอะไรเยอะ <Hey. S 1> ส่วนถ้าจะจัดสภาพเนี่ยก็จัดโซนิกหรือร้อยยี่ห้าเผมขอตอนนี้นะครับผมมีแผนจะซื้อร้อยยี่ห้าเผมขอเลื่อนไปก่อนนะเพราะามีทริปที่จะต้องไปกับ ไปกับลูกพี่เสียนิวนะแต่ว่าผมไม่ไปเขาก็ไม่ได้ว่าเลยแต่ผมอยากไปเองนะครับก็คือทริปน้ำตกพองลานนะเราก็จะพาน้องโซนิกไปแต่จริงๆเนี่ยไอเทสออกตัวเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเราไปวิ่งทริปเลยนะเพราะการวิ่งทริปเนี่ยก็คือรถใครวิ่งแบบว่าขับไกลได้สบายมันจะเป็นอะไรที่ที่สุดแล้วนะครับก<อ>็แล้วเลยเดี่ยผมก็ต้องเก็บสภาพโซนิกก,ก็ฝากเพื่อนๆติดตามไปด้วยนะว่าเราจะเก็บสภาพอะไรอีกนะครับสำหรับ้องโซนิกก็ ไม่รู้จะเก็บอะไรแล้วนะครับตอนนี้เตอาจจะเปลี่ยนชุดสีใหม่ก่อนไปวิ่งทริปไหมก็ไม่รู้นะครับะฉะนั้วันนี้มามาครับเพื่อนเนี๋ยเราจะมาถ่ายรูปทั้งสองคันนะก็คือน้องดีด้วยนี่ <anime> น้องดีเลยไหมน้องดีตอนนี้เนี่ยก็คือไม่ได้ล้างเลยนะเพื่อนสภาบัลพ้าอะไรพูดเลยนะซาบนี่ก็คือฝุนเกาะหมดครับเพื่อนทั้งสองคันคนระับคือไม่ลงไม่ล้างไม่ตองไม่เต็งอะไรเลยครนะับก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราเป็นนว่า รถสภาพไม่ล้างเนี่ยกับฝีมือตัดต่อของผมว่ารูปภาพแต่ละรูปเนี่ย,ย,ยจะออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับนะก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปดูรูปสวยๆกันเลยครับเพื่อน Ain't seen the rest. I just me. wanna be the best at what I know. Better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it known, They Call me obsessive. Oh, I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie. Life's tough. Try to get by. Life's rough. Try to do it right. It's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try. I won't give up. Still. Gonna SJK 9110รวมความมั่งคั่งด้านการเงินบริการเงินไม่มีโกงไม่มีปิดเว็บนี้แน่นอนเพราะว่าที่นี่เขา ฝากถอนก็รวดเร็วทันใจและยังมีบริการที่ตอบตลอด24ชั่วโมงผมแนะนำกล้ายอย่างมั่นใจนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็แอดไปได้นะผมที่ SJK911 และที่สำคัญเกมเว็บนี้มีให้เลือกเยอะมากๆมีบริการฝากถอนผ่าน To ม o นี่วอ l เล็ด้วยสะดวกสบายมากๆเลยครับเพื่อน เล่นได้ทุกวัยนะครับแต่ผมบอ,อกเลย18ปีขึ้นไปก็จะดีที่สุดนะครับและเล่นอย่างมีสตินะครับผมนะใครที่สติแตกก็พยายามควบคุมสติไว้นะครับถ้าเกิดเพื่อนสนใจก็เอดไปได้เลยครับผมที่ SJK 911นะครับ don't destiny. do for Don't to of jealousy. in just what's best listen They're believe me. enemies. just full my อ่าโอเคครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทั้งวิดีโอแล้วก็เป็นแบบที่เราเซฟภาพอันนี้นะคะรับก็จะเป็นภาพโหมดวิดีโอผมไม่รู้ว่าโหมดเนี้ยจะโอเคหรือเปล่านะเ,เพื่อนๆฝากเพื่อนๆซันกระดิ่งไว้ด้วย <S <S เดี๋ยวเราไปดูเป็นแบบภาพถ่ายแบบเป็นระบบ แต่แบบว่าเป็นภาพถ่ายอย่างเดียวนะครับเพราะเนี่ยผมเอาแบบวิดีโอลองเข็บเพราะเราอยากดูกล้องของเรานะผมนะว่ากล้องของเราเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะครับคือเราก็อยากรู้นะว่ามุมที่ได้ออกมาเนี่ยจะโอเคไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนก็ตกแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะถ่ายแบบให้ฝนฟ้าฝนเป็นแบบนี้แหละเพราะว่าแสงมันจะไม่มีมันจะเป็นมุมแบบมืดๆนะครับก็ฝากเพื่อนติดตามไลฟ์สการีกนด้วยไปเราไปรับชมแบบภาพกันครับ yeah I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy. You gon' see what's left of me. นี่ก็จะเป็นหลักๆนะสำหรับทิปวันที่สามคือผมบอกเลยว่ารถผมแม่ต่อให้ฝนตกผมก็แบบดูสดครับเพื่อนๆนี่ดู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 เพื่อนดูครับดูสดครับ คือผมบอกเลยนะครับว่ารถของผมเนี่ยเป็นระบบออโตเมติกนะครับคือฝนตกเนี่ยพร้อมดูดน้ำเข้าไปนะครับแขกบ้นาเนเพื่อนคือผมบอกแนะล้วรถผมเนี่ยมันเป็นระบบดูดสดนะครับคือผมเนี่ยผมพูดตรงๆนะว่าตอนฝนตกแค่ไหนเนี่ยผมก็ไม่กลัวเลยนะครับเพื่อน ต่อให้ฝนจะตกหนักแค่ไหนโซนิกผมผมมั่นใจมากเลยครับผมว่าน้ำเนี่ยจะไม่เข้าเรือนผมแน่นอนนะเพราะว่าผมกล้ามั่นใจเลยว่ารถผมจะต้องไม่พังครับนี่ขนาดกล้ามั่นใจนะดูมือฉันสิขนาดกล้ามั่นใจนะเพ่อ <laughs> โอเคครับเพื่อนก็เรียกว่าไม่มีอะไรแล้วน้องดีมก็เดี๋ยวเราอยากย่นแฝงคอแต่ว่าพี่เขาบอกว่าไม่ต้องย่นไม่ต้องย่นแล้วมันเสียดายเฟรมนะครับแต่เอฟซีขอมาเยอะก็จัดให้ได้เลย แต่เพื่อนๆบอกว่าเนี่ยเราล้างเลยเราล้างน้ํากลางฝนเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสอะไรแล้วคือกูล้างเด่กกูทําเพิ่มสกปรกมาเนี่ยสกปรกเพิ่มแล้วโอเคครับเพื่อนๆขณะนี้ก็ได้เวลานสมควรแล้วไม่ใช่เวลานสมควรนะครับคือฝนนี่นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูสิ เราถ่ายไม่ได้นะครับเพื่อนๆคือผมก็พยายามรังสรรค์คลิปให้เพื sure. ่อนๆดูนะครับเพื่อนๆเนี่ยเพิ่มข้พเจ้เพื่อนๆดูคลิปนี้นะเพื่อนๆเพื่อนๆเพื่อนๆดูคลิปนี้นะก็ฝากติดตามช่องอาโขยน้อยวีสองไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากดูคลิปออกตัวน้องโซนิกไว้ด้วยครับที่ช่องอาโขยน้อยวีสองแล้เพื่อนๆเพราะว่ามีคนขอเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับว่าให้เราเนี่ยลงคลิปน้องโซนิกออกตัวหน่อยออกตัวได้ครับผมนี่ดูดูดูรอยดูรอยอันนี้เนี่ยเราถ่ายคลิปออกตัวให้ดูแล้วเพื่อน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  เดี๋ยวรอยนีย้ผมจะลบเองครับโอ้บุ้มผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงรอยนี้หายหมดแน่นอนนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าฝนก็ตกแล้วครับเพื่อนๆยังก็ถ้าเกิดเพือ่อนๆชอบก็รีบกดไลค์กดซับสไคร้เป็นกำลังใจผมด้วยครับและเพื่อไม่พลาคลิปใหม่ๆอย่าลืมซนกระดิ่งมาด้วยและอัพพลูดบีสองและเสื้อใครจะสั่งทักเช็ดได้เลยจ้า